สวัสดีครับอยู่ช่องโก๋รถไถฟอร์ดซิ่ง วันนี้มาบ้านเสียตินรับเด็กน้อยตามเคย โอ้วันนี้ทำไมรถเยอะแท้ ไม่ได้ออกไปไหนเลยบ่วันนี้ จอดเป็นระเบียบเรียบร้อยดี นี่แมคโคร ช่วงนี้ฝนตกไม่ค่อยได้ออกงาน โอ้ทำไมมันคันใหม่หรือเปล่านี่ โอ้ โอ้ คัสซีไทยแลนด์ โอ้รถสอกงศูนย์จอดอยู่นี่ สามใบปัด อันนี้รถพินนนดัมซิ่ง โอ้ สวัสดีเสีย
สวัสดีครับ
ไปไหนวันนี้
ไป ผู้ชายใหญ่
ผู้ชายใหญ่
เออ
มาส่งลูกเองเลย
ฮะ
วันนี้ส่งลูกขึ้นรถเองเลย
ครับ
ไปต่อรถอีกแล้ว
ไปซ่อมรถ
อ๋อ ไปไปแล้วครับ
ครับ
สวัสดีครับ